สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสานะครับพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีขึ้นสู่สังคมกันนะครับผมครับวันนี้เรามาเข้าคลิปการพยากรณ์นะครับผมดาวศุกร์ย้ายนะครับผมประจำเดือนพฤษภาคมกันนะครับผมดาวศุกร์นี้ที่เราเลือกคอนเทนต์นี้มานะครับผมมันมีปัจจัยนะครับผมมันจะมีดาวเสาร์นั่นนะครับผมมาตีโกนกันนะครับผมมีปัจจัยอื่นที่จะเข้ามาทำให้ดาวศุกร์ของเรานั้นหมายถึงดาวธาตุน้ำของเรานั้น เกิดการเผาไหม้หายไปอย่างรวดเร็วแต่ละราศีนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันนะครับผมครับก่อนจะเข้าไปติดตามรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับผม ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับผมชาวราศีเมษนะครับผมที่มีการย้ายของดาวศุกร์นะครับผมดาวศุกร์นั้นจะมีการย้าย ประจำเดือนของวันของเดือนพฤษภาคมนะครับวันที่สี่นะครับถึงถึงสามสิบ พฤษภาคมนี้นะครับผมจะมีเกณฑ์อะไรกันเกิดขึ้นบ้างนะครับผมมาเรามาดูชาวราศีเมษกันก่อนเลยดีกว่าชาวราศีเมษนะครับผมชาวราศีเมษนั้นอยู่ตำแหน่งไหนเอ่ย อ่าครับผมนี่นะครับผมชาวราศีเมษอยู่ตำแหน่งนี้นะครับผม เดี๋ยวผมเปลี่ยนนิดหนึ่งอ่ะ ชาวราศีเมษอยู่ตำแหน่งนี้ปุ๊บ ดาวศุกร์ ของเดิมนั้นอยู่ในตำแหน่ง นี้นะครับผมได้มีการย้ายปุ๊บปุ๊บเข้าไปในราศี เมถุนครับผมอ่ะดาวหกดาวศุกร์นะครับผมเขาก็ว่ากันว่าดาวศุกร์นั้น พยากรณ์เรื่องของการเงิน แล้วก็เรื่องของความรักกันนะครับผม ดาวเกษตรนั้นเป็นดาวอะไรดาว พุธนั่นเองครับผมอ่ะ โอเคจากความหมายของ พื้นดาวกันนะครับผมมันจะหมายถึงอะไรนะครับผม ก็คือหนึ่งดาวศุกร์ที่ไปเข้าในตัวนี้ ภพเกษตรของเก่าคือเลข คือดาวศุกร์คืออยู่ตรงนี้และดาวศุกร์คืออยู่ตรงนี้นะครับผม ชาวราศีเมษมีเกณฑ์อะไรบ้างนะครับผมชาวราศีเมษนั้นมีเกณฑ์อะไรบ้างก็คือหนึ่ง ถ้าการพยากรณ์แบบใช้ภพใช้เรือนปกติเท่าทั่วไปกันนะครับผมก็ออกมาเป็นหนึ่งเรื่องของการหาเงินนะครับผม ตอนนี้เข้าจุลจักรกันนะครับผมก็เรียกว่าเป็นได้ตำแหน่งจุลจักรกัน ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับผมเรื่องของการหาเงินนั้นหาได้ด้วยลำแข้งหาได้ด้วยฝีมือของตัวเองหรือจะเป็นเรื่องของเข้ามาในภพสหัชชะครับผมเพื่อนฝูงญาติพี่น้องก็ดีเช่นเดียวกันนะครับผมเข้ามาในตำแหน่งนี้นะครับผมอ่ะ และข้อดีอะไรอีกเข้ามาในภพปัตตนิจะได้ข้อดีอะไรนะครับผมอ่ะเรื่องของคู่ครองณจุดนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของคู่ครองแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ครองที่ดีนะครับผม คู่ครองนั้นช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะ เรื่องของการเงินจะดีขึ้นนะครับผมครับ แล้วก็เรื่องของอะไรเรื่องของเพศตรงข้ามเพราะอะไรนะครับผมเพราะว่าราศีนี้เป็นราศี ผู้หญิงสองคนครับผมก็เลยเป็นเรื่องของเพศตรงข้ามที่จะ มีการช่วยเหลือกันดีขึ้นสนใจเรื่องของเพศตรงข้ามมากขึ้นนะครับผมอันนี้ก็คือการใช้การพยากรณ์กันด้วยภพนะครับผม แต่ที่ผมเลือก การพยากรณ์ดาวศุกร์นี้ เนื่องจากอะไรรู้ไหมครับผม เนื่องจากดาวเสาร์นั้นเข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้ครับผมดาวเสาร์นั้นเราแทนด้วยตำแหน่งเลขเจ็ด ดาวเสาร์นั้นอันนี้เขาเรียกว่าภพเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าตรีโกณกันนะครับผม ตรีโกณกันเสร็จปุ๊บมีตำแหน่งมีอะไรบ้างอ่ะเรามาใช้แบบเรือนธาตุกันดูบ้างครับผมเรือนธาตุนั้นดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำ มาอยู่ใน ธาตุลมกันนะครับผม อ่ะทำให้ น้ำ นั้นโดนลมก็มีการระเหยกันแต่ก็ยังคงอยู่ ในตำแหน่งนี้ความหมายของดาวศุกร์นั้นก็หมายถึง คนที่ตัดสินใจลังเล ตัดสินใจไม่ได้จะซ้ายทีจะขวาที นึกออกไหมครับเหมือนผู้หญิงสองคนอ่ะเลือกได้เลือกไม่ถูกเอายังไงดี เรื่องของความรักนะครับผม สำหรับข้อเสียเลยก็คือถ้ามีเรื่องของความรักเข้ามานะครับผมที่บอกว่าจะมีเกณฑ์ของเพศตรงข้ามที่ดีเข้ามา ครับเรื่องของความรักครับจะลังเล จะมีเกณฑ์ที่จะยังไงดี ซ้ายทีขวาทีตามเข้าไป จนเกิดความทุกข์เกิดขึ้นนะครับผมเลขเจ็ดดาวเจ็ดมาอยู่ตรงนี้ เลยจะตอบว่าไปกลายเป็นจากความสุขที่มีก็มีเข้ามาความทุกข์ที่เกิดขึ้นก็มีเช่นเดียวกัน ส่วนในเรื่องอีกเรื่องนึงเมื่อกี้เราเรื่องพูดถึงเรื่องของความรักแล้วเรามาพูดเรื่องของการเงินกันบ้าง เมื่อกี้การพยากรณ์ในครั้งแรกคือทุกอย่างก็ดีหมดหาเงินเองได้หมด แม้ว่าจะการร่วมหุ้นร่วมร่วมฝูงกับ พี่ๆน้องๆเพื่อนฝูงก็ดีแต่ค่าใช้จ่ายก็ยังตามมานะครับผม ที่เลือกคอนเทนต์นี้ก็เพราะว่า ให้ระวังนะครับผมเรื่องของการจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามา มีรายรับก็มีรายจ่ายนะครับผมเข้ามา ดาวศุกร์กับดาวเสาร์ท่านผู้ชมเคยได้ยินใช่ไหมครับผมดาวศุกร์กับดาวเสาร์จะเข้ามาปุ๊บศุกร์เข้าเสาร์แทรก ความรู้สึกจะกลายเป็น ได้เงินมาก็เฮ้ออีกแล้วเหรอค่าใช้จ่ายเฮ้ออีกแล้วเหรอค่าใช้จ่ายนี่แหละครับผม ค่าใช้จ่ายจะเกิดขึ้นทันทีนะครับผมถ้าเป็นลักษณะของการพยากรณ์แบบเรือนธาตุเราก็เลยบอกให้ท่านรู้ไว้ว่า ต่อให้การพยากรณ์แบบหนึ่งเข้ามาดาวดวงใดเดินเข้ามาในจุดหนึ่งก็จะมีทั้ง ดีมีทั้งผลมีทั้งข้อดีและข้อเสียดีกว่าจะเป็นลักษณะนี้นะครับผมอันนี้ก็คือการพยากรณ์ของชาวราศีเมษนะครับผมในช่วงเดือนนี้นะครับผม เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งอันนะครับผมถ้าเกิดไปตกในตำแหน่งนี้หนักกว่าเดิมอีก ครับผม ขอให้โชคดีนะครับผมชาวราศีเมษทุกคนครับ ครับจบไปแล้วนะครับผมสำหรับแต่ละราศีนะครับผม ช่วงนี้นะครับผมช่วงเดือนพฤษภาคมครับก็บอกกันอีกทีนะครับผมระวังไว้เกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นกันนะครับผม ครับ ส่งท้ายกันนะครับผมผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ดีๆนะครับผมที่ให้โอกาสเรามีประสบการณ์มาที่นี่นะครับผมที่เซี่ยงไฮ้นี่นะครับผมครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ